ข้าอยากให้ท่านขุนบันลือไปทำธุระที่เมืองเชียงรายฉันหน่อย ไปบ่อยนี่
ก็ไม่บ่อยหรอกครับ
ขากลับอ่ะอย่าลืมซื้อทุเรียนมาฝากแม่ด้วยแล้วกันนะ
ผมไปเชียงรายครับไม่ได้ไประยองไปจันทร์
เห็นก็บอกว่าระยองฮิสั้นจันฮิยาวนี่จริงไหมลูก
กินข้าวเถอะแม่
แต่แม่ว่า
ช่างฮิเขาเถอะแม่ เอาใหม่ที่ คาร์ดอ่ะเอาขึ้นก่อน มาเข็นดิ ยังไงเราก็ต้องต่อรองให้เสียดินแดนสยามให้น้อยที่สุดนะครับ
ผู้หญิงเชียงรายอะสวยนะยีมดมึงว่าเหมือนกูไหม
หน้าตาอย่างก็ไส้หมายังจะบ้ากาม
ไปยุโรปเนี่ย
จะไปซื้อม้า
แล้วเพาะได้กี่เม็ดน่ะ
เขาเรียกเป็นตัว
ดีดไหม
ถ้าหลายตัวหน่อยมันก็ดีด
ไอ้ขุนบันลือพวกมึงไปจัดการมันซะ ขอรับ
ยิ่ง กูอยากนั่งรถลาก
ไม่สงสารคนลากมั่งเลย
มันจะเหนื่อยสักเท่าไหร่
ลองดูไหมขอรับ สบายตัวโคตรโง่เลย
ท่านขุนบันลืองานเข้า
ขนาดตั้งนั้นเราเรื่องออยเนี่ย
มีแก้มน้ำหนอกอูดเนี่ย
มองอะไร ชิ้นหนึ่งไม่พออ่ะสองแดกดีกว่ากูอีกอกไก่ล้วนๆกูสิแดกแต่ตีน
เป็นอะไรของมันวะอีมดเป็นอย่างงี้ไงหัวมันถึงเบื่อไม่มีใครเอามั้งเนี่ย
ถ้าไม่มีใครเอา ผมเอาได้ไหมขอรับ
หน้าผากมึงโดนอะไร
ต่อต่อยขอรับ
นานยังอ่ะ
พึ่งต่อยขอรับ
ตกลงอะไรต่อยมึงเนี่ย
ต่อต่อยขอรับ
เมื่อไหร่
พึ่งต่อยขอรับ
มันพึ่งหรือต่อต่อยมึงเนี่ย
ต่อขอรับ
ต่อยนานนี่ยัง
พึ่งต่อยขอรับ
มึงพูดวกไปเวียนมาเนี่ยต่อหรือพึ่ง
ต่อขอรับ
ไปไหนก็ไปไปไอ้เวร